สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะสบายดีพี่น้องทางสปปลาวสินจ่าพี่น้องทางเวียดนามนะครับแล้วก็พี่น้องทางอินโดนีเซียพร้อมนะครับเนาะกับเมนูมื้อนี้พี่น้องก๋วยเตี๋ยว <laughs> เส้นเล็กน้ำตกพร้อมกับข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆกินกับข้าวพี่น้องเนาะมาจวดๆมีกะปิพร้อมเด้อพี่น้องผักมาเป็นส่วนมื้อนี้ขอเป็นพริกสดครับมื้อนี้เนาะคุยเอาพริกสดนี่คุยกับกะปินี่พี่น้องผักนี่พี่น้องลองมึงเด้อผักข้าวนี่ผู้ใดกินผักข้าวได้กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บคือกันนะนะบ่าวเพ็ชรให้ลองซิมเบิ่งนะครับเนาะเอาลองมาจัดเบิ่งนี่ผักแพรวผักไม้มิ่นครับอันนี้คีบนี่บ่าวเพ็ชรใส่ฝั่งนี้เด้อพี่น้องเนี่ยฝั่งมีขันเนี่ยใส่ทางนี้จริงๆมันใส่ฝั่งใดก็ได้เบิดนะอ่ามันค่อยบ่ลื่นนะบางทีมันมาพ้อขันมันนี่มันก็เส้นมันก็สิบ่หลุดๆตลาดนะอืมจุ่มลงไปเลยอืมลืมไปจุ่ยละคันบ่มักข้าวเหนียวก็ข้าวสวยก็แซ่บคือกันพี่น้องเนาะเบิ่งผักแพรวพี่น้องเป็นหูเป็นแมงเจาะนะครับนี่คือปลอดสารพิษของแท้ครับพี่น้องปลูกเองกินเองปลอดภัยไร้สารพิษอืม โหระพาครับ กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว กินข้าวเหนียวเข้าไปปุ๊บมันสิบ่แสบท้องนำพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ แซ่บแน่นอนครับ มื้อนี้ห่อเดียว เรามากินกับข้าวเหนียวพร้อม ถุงเดียว <laughs> พิเศษถุงหนึ่ง ผมเสื้อสองถุง ข้าวเหนียวจ้ำ เอาข้าวเหนียวคุย โอ้เกี่ยงแซะครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ อิ่มพร้อม ใส่ข้าวเหนียวเข้าไป มื้อนี้ผักบ่เบิด อิ่มข้าวเหนียว อ๋อขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับเนาะบ่าวเพ็ชรหายไปโดนก็ยัง อ่าให้การรับชมให้การต้อนรับอ่าเบิ่งคลิปบ่าวเพ็ชรคือเก่านะครับเนาะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์พร้อมเด้อนะพี่น้อง <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง